ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสินค้าสิ่งสินค้างานช็อปนะคะ ใบเขาก็จะเป็นใบเล็กๆนะคะ ตัวนี้สามารถใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าสตางค์สั้นได้นะคะ ไม่ใส่สามารถเอ่อไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ ตัวด้านหน้าเขาก็จะเป็นหนังสานนะ สวยมากนะคะ ใบนี้ นี่นะคะ ทั้งใบเลยนะ เป็นแบบนี้นะคะ ใบเล็กๆน่ารัก ตัวนี้สามารถทำเป็นกระเป๋าถือเฉยๆก็ได้นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากสะพายข้างเขาก็มีสายมาให้ แล้วก็มีที่รองบ่ามาให้ด้วยนะสายตัวนี้ เดี๋ยวนุ่นลองสะพายให้ดูนะคะ นี่สะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ก็ถ้าใครชอบก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ ส่วนด้านหน้าด้านบนของเขานะคะ นุ่นไม่ได้เอาออกนะ เขาจะเป็นตัวแบบ ตัวตัวอะไรนะ ตัวแม่เหล็กอะค่ะ แม่เหล็กตรงนี้เขาจะดูด แล้วก็มีตัวล็อกออกมาแล้วก็หมุนนะคะ รุ่นนี้นุ่นก็ไม่แน่ใจเรียกเป็นแบบไหนนะ ส่วนตัว ด้านในกระเป๋านะคะ ก็ไม่มีอะไรเลย เป็นช่องโล่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เขาเป็นงานช็อปเนอะ เขาจะมาพร้อมถุงผ้า นี่นะคะ เขาจะมาพร้อมถุงผ้าเป็นเซ็ตของเขาแบบอย่างดีเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็สวยด้วย เดี๋ยวต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใส่โทรศัพท์รุ่น สิบสาม Pro Max ได้ไหม นี่นะคะ นุ่นไม่มีนะ <laughs> นุ่นมีเคส คือตัวโทรศัพท์น่ะ ไม่สามารถใส่แนวตั้งอย่างนี้ได้นะคะ ลูกค้าต้องนอนไป เดี๋ยวนุ่นใส่ให้ดูนะคะ นี่นะ คือเนี่ยเขาก็จะใส่เป็นแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไปได้ นี่นะคะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้ก็คือสามารถใส่กระเป๋าสตางค์ได้เพิ่มนะคะ กระเป๋าสตางค์สั้น กุญแจรถ หรือก็สเปรย์แอลกอฮอล์ก็สามารถใส่ได้นะคะ แบบเป็นใบเล็กๆนะคะ ใส่น่ารักน่ารัก เดินถือก็ได้นะคะ หรือจะสะพายข้างก็เก๋ๆนะ สายสามารถถอดออกได้ แล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะ ก็ใคร อ๋อลืมวัดขนาด เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดให้นะคะ นุ่นวัดความสูงแค่ขอบขอบตรงนี้นะ ไม่ได้วัดขอบเหล็กข้างบนนะคะ อ่า ความสูงเขาประมาณหกนิ้วนะคะ ส่วนตัวฐานกระเป๋าถ้าข้างบนเนี่ยเขากว้างกว่าอยู่แล้ว ข้างบนเขาประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ส่วนที่ฐานด้านล่างประมาณหกนิ้วครึ่งเกือบเกือบเจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็ตัวความหนาของเขาตรงนี้นะ ประมาณสามนิ้วครึ่งนะคะ ก็ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ใบนี้งานช็อปสวยมากของจริงนี่นะคะ ป้ายแท็กข้างหลังเขาก็จะเป็นสีส้ม อ่า นี่นะคะ